หมับเขาให้สวัสดีครับ
DO.
โอเค วันนี้นะครับผมวันที่ 9 เดือน 9 เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับผมวันนี้เนี่ยแหละฮะผมวันดิวจะได้มาเป็นเด็กเสิร์ฟร้านชาบู ไม่ใช่ก็ได้มาเปิดร้านชาบูนี่แหละครับผมอยู่ตลาดกลางบ้านฉางระยองนะฮะ <laughs> มาถึงก็เจอยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
ยูทูบเบอร์ครับเนี่ย
ยูทูบเบอร์ครับผม
เป็นยูทูบเบอร์ครับ
เป็นยูทูบเบอร์ครับ
ช่องอะไรครับเนี่ย
DO STOLUN ครับผม
เอ้า โอ้โหดีใจมากเลยที่มาเจอโอ้โหเปิดร้านอยู่แถวนี้เหรอครับ
เปิดร้านอยู่แถวนี้ครับผม
แหมตื่นเต้นมากๆเลยเนี่ยมาเจอพี่ดิว
โอ้ยตื่นเต้นปลอมมากเลยครับ โอ้โหนี่อีกคนแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอายูทูบเบอร์ดีกว่าโอ้โห
ยูทูบเบอร์เยอะเนี่ย
ยูทูบเบอร์เหมือนกันร้านนี้เขาดังจริงต้องมาโอ้โหโอ้โหอะไรครับเนี่ย
โอ้ โอ้ยูทูบเบอร์ทั้งนั้นเลยตรงนี้ยูทูบเบอร์
จากช่องอะไรนะครับเนี่ยอากู Channel ครับผมอากู Channel
อากู Channel อันนี้ช่องอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเอ้าช่องเราบริการดีครับเอาแล้วนี่ช่องอะไรครับเนี่ย
เอ้า ดีโอตอลันครับ
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวเดินไปถ่ายหน้าร้านกันดีกว่าที่ร้านเลยเดี๋ยวเจอกันที่ร้าน
เจอกันในร้านดีกว่าร้อนร้อนร้อนโอเคครับผมก็อย่างที่ว่าไปก็วันนี้ก็เป็นวันเปิดร้านแล้วนะครับผมอยู่ตลาดกลางบ้านฉางระยองนี่เองใกล้ๆใครที่อยู่ใกล้ก็มากันได้นะครับผมอันนี้เราเดี๋ยวให้ดูหน้าร้านก่อนให้ดูหน้าร้าน ชาดา นี่ร้านดิวเองนี่ลงหม้อสุกี้219อิ่มไม่จำกัดเวลานี่กินได้หมดเลยนะครับตรงเนี้ยเรากินได้หมดเลยแล้วก็เป็นน้ำ refill นะทุกคนนี่ก็ให้ดูนะครับผมบรรยากาศข้างหน้าก็ประมาณนี้อยู่ติดถนนใหญ่เป็นเส้นสุขุมวิทนะครับผมเส้นสุขุมวิทของระยองนะไม่ใช่สุขุมวิทในกรุงเทพนะนี่ก็บรรยากาศหน้าร้านนะครับผมเปิดเป็นร้านแรกในแถบนี้เลยก็ตอนนี้ก็ search ง่ายๆครับผมตลาดกลางบ้านฉางก็คือเจอเลยก็มาได้เลยครับผมยินดีให้บริการนะครับผมจันทร์ถึงศุกร์อาจจะเปิดช้าหน่อยประมาณสักบ่าย 3-4 โมงนะจนถึง4 ทุ่มส่วนศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเปิดประมาณเที่ยงแล้วก็ยาวจนถึง4 ทุ่มเลยนะครับผมก็ไปดูบรรยากาศในร้านกันดีกว่านะครับผมนี่ในที่สุดเราก็เจอแฟนน้องดี้สักที ฟุกแฟนน้องดี้นะครับผมแต่อย่าลืมนะครับผมเป็นแค่แฟนไม่ใช่ผัว
ยังจีบได้
ยังจีบได้อยู่ยังจีบได้อยู่นะหยอกหยอกหยอกบ้าบอพูดจาหน้าตีนจริงอันนี้ก็คือหน้าตาของเจ้าของร้านอีกท่านหนึ่ง
นี่ดูว่าเราขายอะไร ให้ดูว่าเราขายอะไรนี่
นี่ครับผม
กะเพราหมูกรอบ
กะเพรา พริกหยวกไข่ดาวบ้าใช่ขายชาบูทำไมไม่กินชาบู
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเสร็จเที่ยงนะตอนนี้เรามาเช้าไปครับก็ตอนนี้ก็คือประมาณว่ารอแขกอยู่เดี๋ยวรอแขกมาก่อนก็เดี๋ยวว่า
ยังไม่เปิดยังไม่เปิด
ใช่เปิดประมาณเที่ยงตอนนี้ก็ 10:30 ก็ยังไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆ โอเคฮะก็ตอนเช้าอ่ะตอนแรกอ่ะเขามีพิธีนี่เจิมร้านแล้วก็พรมน้ำมนต์ให้ร้านไม่ตื่นครับเราไม่อยู่ก็เดี๋ยวเนี่ยขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน
พี่ดิวอ่ะพี่ดิวไม่รู้
มาบอกพี่ดิวไม่รู้พี่ไนท์9 โมงยังแต่งหน้าอยู่เลย โอเคครับผมรอยายลองดีกับคุณแม่มือใหม่นะครับผมช่วงนี้ก็พี่ไนท์เห็นได้ข่าวว่าแพ้ท้องเลย แพ้ท้องใช่ไหมแพ้ยังไง
กินอะไรไม่ค่อยได้มันจะอ้วกแล้วก็เหนื่อยง่ายแล้วก็ทำอะไรก็จะอ้วกกินอะไรก็ไม่อร่อยแต่ว่าเราต้องฝืนกินเป็นอาการทั่วไปมากไม่ฉีกเลย
แพ้ท้องแบบคนทั่วไปอ่ะเขาบอกว่าอาการแพ้ท้องคืออาการที่ร่างกายกำลังสร้างที่อยู่ให้น้องตรงข้างในมดลูกอ่ะสร้างผนังมดลูกสร้างอะไรเงี้ยเพื่อเป็นที่อยู่ให้กับน้อง
เขาเรียกอะไรรก
รกใช่ร่างกายกำลังสร้างรกขึ้นมาอยู่
แล้วมันไปทำให้ฮอร์โมนเราอะไรสักอย่างนี่แหละมันเพิ่มขึ้น
ใช่ก็เลยแปรปรวนนะครับผมช่วงนี้ถ้าเกิดว่าแฟนใครที่กำลังตั้งท้องอยู่บอกเลยว่าหงายการ์ดยอมนะครับผม <laughs> อย่าเพิ่งไปลองดีกับช่วงนี้นะครับผมเพราะว่าฮอร์โมนกำลังดุดัน
แต่สิ่งที่รู้ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเขารู้สึกว่าคุยกับตัวเองเยอะขึ้นแบบว่าในวันนี้เป็นอะไรนอยอะไรนอยเนี่ยตัวเองจัดการได้ไหมไร้สาระไหมหรือยังไงอะไรเงี้ยแบบคุยกับตัวเองบ่อยมากเพราะว่าพี่ไนท์ไม่รู้นะว่าคนอื่นเป็นไหมแต่พี่ไนท์รู้สึกว่าพี่ไนท์แบบอยากอยู่ใกล้พี่ดิวกว่าเดิมอะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่ารักเขามากขึ้นอะไรเงี้ย
นี่ ได้ นี่เห็นไหมเห็นไหมมันคือแบบวงการบันเทิงอะเนาะ มันก็เนาะใช่ไหม
เมื่อกี้แสดง ไม่มีหรอกเขาจะมาอะไรใส่ตัวเอง
ไอ้ที่ยึกเนี่ยของจริงแล้วไอ้ที่พูดเมื่อกี้แสดงที่บอกว่ารักอะก็นี่ฮะก็เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่ง
ก็เดี๋ยว
ใช่จะได้กินชาบูแล้วอีกประมาณ20นาทีก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับอาจจะมีเลทบ้างนิดหน่อยก็ขอโทษขออภัยขออภัย thank you ก็อดทนกันไปนะครับผมโอเคนะครับผมนี่วันนี้ก็จะมาเป็นเด็กเสิร์ฟของร้านด้วยนะวันหนึ่งอันดับแรกเราก็จะมารับออเดอร์ลูกค้านะครับผมมารับออเดอร์ต้นนี้นะตัวญาติดิวเองแล้วอะไรวะ เอาอะไรจะแดกอะไร
เส้นเล็กน้ำตกเนื้อ
จะน้ำตก
เส้นเล็กน้ำตกเนื้อ
ไปสั่งตรงนู้นนู่นกลางถนนนู่นไปสั่งกลางถนนนะ นี่น้องดิวเองน้องเชดใช่นี่ยายจาดิวหมดเลยวันนี้มาให้กำลังใจดิวนะครับผมในวันเปิดร้านวิธีการสั่งของร้านนี้ก็ง่ายๆก็ให้ไอ้ติ๊กชิโร่
ติ๊กฮีโร่
นะเป็นการติ๊กชิโร่ไป แล้วก็ส่งให้พนักงานแล้วก็พนักงานมาเสิร์ฟนะครับโอเคลุยเลยนะเขตเต็มที่ โอเค
เฮ้ยน้ำซุปเยอะหนึ่งหม้อนี่สั่งได้กี่น้ำซุป
สองมะ
สอง
แล้วดูเขาสั่ง เกี๊ยวกุ้งแสนถาด <laughs> พี่อันนี้ไปตายอดตายอยากมาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อนี่ผมหิวครับผมหิวผมก็สั่งอย่างนี้แหละเอาแจ่วกับอะไรน้ำดำครับ
เหรอ โอเค
คือแจ่วนี่ไป
ตอนนี้ก็ถึงเวลานะครับผมที่อาหารจะออกก็เดี๋ยวให้พี่น้องเราสั่งกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่ารสชาติจะเป็นยังไง แต่จากที่ฟังแล้วก็คงไม่อร่อยหรอกไม่อร่อยสำหรับพวกเขาเนี่ย อันนี้จะเป็นมุมน้ำจิ้มนะครับผมแล้วก็ของทอดนะครับสามารถบริการตัวเองได้เลยนะครับผมโซนนี้ก็จะเป็นโซนเป็นน้ำ refill นะครับผมสามารถบริการตัวเองได้เลยนี่ลูกค้าก็สามารถมาเดินตักอย่างนี้ได้เลย นะครับผมแล้วก็นี่เรามีไอติมด้วยนะครับผมก็เนี่ยแหละฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับผมตอนนี้ก็คือเด็กเริ่มเสิร์ฟน้ำและเสิร์ฟของแล้วโอเคเพื่อนเราก็ทยอยกันมาแล้วนะครับผมเรามาฟังรีวิวจากเพื่อนๆที่น่ารักของเราดีกว่า
ครับผม
ครับผมอันนี้ได้ชิมหรือยัง
ยังกำลังกิน
โอเคนี่คนนี้ได้ชิมแล้วเป็นไงมั่ง
ไม่อร่อยไม่อร่อย อร่อย
อ๋อ
เอาอีกเหี้ยจ้างมารีวิวก็ต้องบอกอร่อยดิวะ
จ้างมาอะ
ไม่ได้จ้างนะไม่ได้จ้างนะ
จะเปิดกี่วันนะ จะเปิดกี่วันนะ
เปิดตลอดไป
อ๋อ แล้วมึงก็ต้องมาดูเรื่อยๆเด็กทีเนี้ยมาดูกิจการเลยไม่มาดูแล้วมาดูวันแรกก็คือไม่มายุ่งแล้วไม่เกี่ยวแล้วก็คือแค่มาดูว่าวันแรกเป็นยังไงเสร็จก็ไม่มาอีกเลย
จะเป็น มึงให้กูตอบก่อน <laughs> ให้กูตอบก่อนกูมาศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็มาอย่างเงี้ยแหละมา
อ๋อ
entertain
ทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย
ใช่
ถ้าเกิดไม่มา
ถ้าเกิดไม่มา
แสดงว่าคนที่อยากเจอพี่ดิวต้องมาศุกร์เสาร์อาทิตย์จะได้เจอ
ใช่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 เพราะว่าวันธรรมดาก็จะให้ ohana ไงโถเพื่อน
อ๋อ มึงก็แบ่งความรักมั่วนะความรักมึงก็แบ่งมั่วนะแบ่งให้ลูกแบ่งให้โอ๊ตนะแบ่งอะไรมั่วหมดแล้วเนี่ย
เหตุผลที่ไม่อยากมีลูกตอนนี้ก็คือเพราะพี่ดิวอยากมอบความรัก 100% ให้พี่ไนท์คนเดียวครับ
ถือน้ำลายโดนหน้าตัวเองเนี่ย เผลอๆอ่ะวันที่ถ่ายอ่ะท้องแล้ว จริง
ถูกที่ถูกเวลาแล้ว
ใช
มีธุรกิจอะไรใหม่เยอะมาย
่ ใช่
ไอสัตว์เดี๋ยวกูจะเปิดร้านโรตีจริง เปิดร้านโรตีที่สุราษฎร์
เอา
มึงต้องไปกันทุกคน
กูนั่งเครื่องบินเลย
กูบอกเลยกูจะให้พระฉันเช้ามึงต้องมาให้ทันพระด้วย
แต่เดี๋ยวต้องไปล่วงหน้าวันหนึ่งดิเฮีย
เออ
ใครเป็นคนริไอเดียนี้ขึ้นมาว่าจะทำร้านนี้
เป็นพี่โดครับ
พี่โด
ใช่พี่โดเป็นคนที่มา survey มาเลือกที่จะเอาแบรนด์ไหนอะไรมาลงก็คือเขาทำเลเขาก็ดู
ทำเลดูอะไรเพราะว่าแฟนโดอยู่แถวนี้
ใช่ใช่ใช่เป็นคนบ้านฉางใช่
มันดูแลได้ก็หุ้นกัน
ใช่หุ้นกันกับพี่ชาย
ก็เน้นเป็นทางพี่โดดูแล
ใช่แล้วเราเป็นตัวโปรโมท
ตะโมเป็นคนดัง
ใช่ใช่
แล้วเราเนี่ยเราเป็นแฟรนไชส์ใช่ไหมเราสามารถตกแต่งร้านที่เราต้องการได้ไหม
ได้ครับได้
เขาไม่ได้แบบว่ามาเฮ้ยร้านต้องเป็นแบบนี้ต้องแต่งนี่นี่
ไม่ได้ fix เลยปล่อยเต็มที่ที่เลือกแบรนด์นี้ก็เพราะว่าเขาให้อิสระกับเราเยอะก็จะมีหลายๆธุรกิจแหละคนเราก็อย่างที่อาร์มบอกก็ไม่ควรหารายได้ทางเดียว
เลิกแฮมแล้วไปเอาอาหารมา
แล้วก็สโลแกนนะสโลแกนที่นี่นะ
ไม่กินไม่ซื้อแวะมางื้อก็ยังดี
สโลแกนมึงโคตรไม่น่าเข้าอ่ะบอกให้
โอเคครับเป็นไงลองชิมน้ำซุปยัง
เนี่ยครับ
ครับ อร่อย
ร้อน
ลูกค้าที่นี่แบบติดตลกไง อะไร
ข้าวโพดเนี่ยดูเนี่ย
อะไรเนี่ยหมอยเหมยอะไรเนี่ย
ผลเกิดต้องเอาออกนะครับ
สเปะสปะมากเลย
ติดคอนะครับผู้บริโภคนะฮะ
แดกยากนะพวกมึงเนี่ย <laughs> คนอื่นไม่เคยมีปัญหามีโต๊ะมึงเนี่ย
เขาไม่กล้า complain ไง
อ๋อ
เฮ้ยแล้วเปิดวันแรกมีแบบว่าเฮ้ยโปรโมชั่นลดราคาอะไรไหม
มาสี่จ่ายมาสี่จ่ายสาม
มีไหม
มาสามจ่ายสี่ครับ
โอ้โห
โอ้ยอย่างนี้
โปรโมชั่นเหี้ยอะไรเนี่ย หลังขาวจ่ายเพิ่มอีก
นอกจากหมูเน่าแล้วโอ้ฉันยังเหี้ยอีก
หมูโยกหมูโยกหมูโยก
หมูหยกหมูหยกหมูหยก
ลูกค้าเดินเข้ามาเรื่อยนะเห็นไปหลังร้านไปซื้อกัญชา กัญชาไม่ได้ไปกิน
ข้างหลังมีเล่นไพ่ป๊อกเด้งกัน
ใช่ใช่ โอเคเรียบร้อยอิ่มหนำสำราญครับผม
ไม่อิ่มเขาจะไปกินน้ำตำมันต่อ ไม่ไงพวกบุฟเฟ่ต์ไง
ไปให้กำลังใจน้องเขาเปิดส้มตำ
แบ่งกันอ๋อคอหมูย่างแบ่งกระเพาะไว้
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เห็นลูกค้ารีบๆกลับนะไปอ้วกไปลูกไปอ้วกไปขี้
เขารีบไปทำธุระ
อ๋อไม่ไปอ้วกออกแล้วมากินใหม่
อ๋อ
ไอ้สาขาอื่นอร่อยพี่สาขานี้
ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดการเงินบกพร่องเวลานู่นนะครับผม
สีสวัสดิ์
ติดล้อฮะเตรียมเลยฮะ
เตรียมครับจำนำแล้วก็เอามาหมุนต่อได้เลย
ได้หิวก็ร้านนู้นนะจินดาสุ
จินดาอยู่นี่
ไม่รู้จะพูดอะไรพวกมึงเยอะ
ถ่ายรูปรูปรูป เดี๋ยวมาพบกัน
เจ๊ เจ๊ รวยดิเจ๋ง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 
บอกว่าเจ๋งไง ไอ้นี่ว่ากูไม่ดี เจ๋งเจ๋ง
เจ๋งเจ๋ง
เอาห้องนะเจ๋งนะเจ๋งนะ หนึ่งสองสามเจ๋ง
แปลกแปลกอยู่จัตวาจัตวา
ดูนิ้วดิทุกคน
เจ๋ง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 
เจ๋ง เจ๋งมาก
กูหูดีอยู่ เจ๋งใช่ไหมเจ๋งเนาะ
ร้านมันเจ๋งสัตว์อ่ะ ยูทูบเบอร์เต็ม เฮ้ยโอ้ยูทูบเบอร์นั่นเลยแล้วเมื่อเช้ามีแค่3กล้องเราได้4
แล้ว
เดี๋ยวมาอีก
เดี๋ยวมาอีกโอ้เดี๋ยวมาอีกสองสามตัว
ไปบ๊ายบาย
โชคดี
บ๊ายบายขอบคุณมากไปโอเคเจอกันบ๊ายบาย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 แซงบ๊ายบาย โอเคนะครับผมก็หมดไปอีกเซตหนึ่งก็เดี๋ยวจะมีเซตที่2มาอีกมีพี่ป้องพี่อู๊ดแล้วก็พี่มีนนะอันนี้เป็นเซตที่2มาแก๊งฮาร์เลย์นะก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวไปดูพวกแก๊งนู้นเนี่ย ลา
บ้างพี่
นู่นเลยนู่นเลยไปนู่นเลย
ที่โบราณ น้ำจิ้มโคตรอร่อย
พี่บอกมาแล้ว
แม่แต่ละคนเนี่ย
หิวข้าวอ่ะ
อุ้ยหิวข้าวทำยังไงเนาะ
เมื่อกี้เห็นร้านกะเพราโบราณอยู่
เฮ้ยดี อันนี้ก็ดีเซเว่นนะนี่รสนะไอ้พะแนงไข่เจียว
อุ้ยหอมนะพอดีเลยผม มี all member ใช้
กลับบ้านไป มาแล้วครับผมแกงฮาร์เลย์ของเราบอกเลยคำเดียวว่าโต๊ะเต็ม รอแป๊บนึงรอหลายแป๊บเลยแหละเพราะว่าพี่ป้องมาก็ให้ไปนั่งรอเซเว่นอยู่แต่รอแป๊บนึงนะ
ได้จ้ะเบียร์มาก่อนเลยเบียร์มาก่อนเลย
นี่ฮะ มาแล้วแกงฮาร์เลย์จะรับชมน้ำอะไรครับ
มีน้ำอะไรบ้าง
มีน้ำดำใสต้มยำมิโซะ มาล่า
เอาเป็นต้มข่า
ต้มข่า ร้านกะเพราตามสั่งตรงนี้เลย ผมออกจากร้านไป
เอาน้ำดำ
น้ำดำครับมันเป็น2ช่องครับช่องน้ำ
มาล่ามาล่าน้ำดำกับมาล่า
อะไร
น้ำดำกับน้ำใส
ดำใสอันนี้อะไรสดยังโอเค
ไอ้ดำมาล่า
น้ำดื่ม น้ำจิ้มตักเอง
แล้วขี้เกียจอ่ะไม่อยากมาสั่งทำยังไง
ก็ยังเหมือนเดิมก็ต้องออกจากร้านไปเหมือนเดิมครับ
โอเค
นั่นแหละ
ครับผมเดี๋ยวสั่งตรงนี้ได้เลย
ได้เมนูเขียนแล้วก็สั่งได้เลย
โอเคเฮ้ยของเยอะอยู่เนี่ย
ของเยอะครับผมสั่งยังไงก็ได้เลยพี่ป้องแต่อย่าสั่งอย่างสบอน
ทำไมวะ
เอาเกี๊ยวกุ้ง100,000แมงกะพรุน80,000
หมึกกล้วยเอาสั่งเลยสั่ง
แบ่งกันสั่งแบ่งกันสั่ง
แบ่งสั่งดีบรรยากาศดีมากเลยมีระหว่างนั่งรอเนี่ยจะมีแบบขบวนพาเหรดแบบว่าพวกหนูแมงสาบโชว์ตลอดเวลา เดิน
ไม่เปิดตลกพี่หนูคลองเตยให้ดู
แล้วแมงสาบอะไรแมงสาบ
ครับผม
ปลาหมูไข่เค็มซ้ำนะ
อะไรซ้ำนะ
เอาดูสิปลาหมึกม้วนไข่เค็ม
เออว่ะ
ปลาหมึกไข่เค็ม
ซ้ำไม่ซ้ำแล้วมีปัญหาอะไรไหมคุณมีปัญหาอะไรไหมผมจะซ้ำอะผมชอบ
ดูจะเอาขวดมาปลาร้านไม่มีหรอก
ปลาใส่กระจกไง
ปลาใส่กระจก
นี่ครับวันนี้มีแขกสุดพิเศษมาคือพี่ยัต กะมากินเต็มที่เลยวันนี้
ก็เห็นบอกว่าฟรีก็เลย มากินเต็มที่เลยนี่ไม่กินข้าวเลย
จริงว่า
ออกมาเลย
มาเลยครับผมมาเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ยัต
เป็นเกียรติอย่างยิ่งพี่ มากครับ
ได้ไม่อร่อยบอกได้ มีผงชูรสเติมให้ เดี๋ยวเทใส่หม้อเลยพี่กินอร่อยแน่นอน
มันอร่อยชัวร์ไงเราเลยไม่ต้องใส่
นี่เลยพี่นั่งตอนนี้เลยนี่นั่งกับพวกเรา
รสชาติเป็นไงวะ
ไปกินได้นะเดี๋ยวกินดินวะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็พูดปากต่อปากกันเลยเดินกันแบบห้องน้ำเต็มแล้วตอนนี้
นี่ครับพี่ยัตนั่งนี่ได้เลยเดี๋ยวสั่งน้ำสั่งอะไรได้
เอา ปลาซิว
ปลาซิว
กะเพรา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 แล้ว
ร้านเราจะมี6น้ำซุปนะคะ มีน้ำดำ น้ำใส ต้มยำหม่าล่าแจ่วฮอนมิโซะ ฟังทันไหมคะ
ไม่ทันลูกทำไมน้ำมันเยอะจังวะที่กูไปที่อื่นบางทีมันมีไม่กี่น้ำที่นี่ได้หลายน้ำเลยลูก
5น้ำให้เลือกครับ
6ค่ะ
6น้ำครับ6น้ำ
มีแนะนำไหมครับ
ก็จะมีน้ำดำกับหม่าล่าที่ลูกค้าสั่ง
น้ำดำกับหม่าล่า
โอเค
แล้วก็
อ๋ออยู่วันนี้มากวางตุ้งไต้หวัน อันนี้คือส่งมาจากไต้หวันเลยป่ะ
ใช่ค่ะส่งจากไต้หวัน
รอนานเลยนะนานได้กินวันนี้ป่ะเนี่ยหรือต้องรอ เอากวางตุ้งตลาดบ้านเราก็ได้ลูกมีไหมตลาดบ้านเรา
แต่มีครับมีครับผม
ต้องติ๊กเลยค่ะ
ของพวกจีนนี่ของนำเข้าตรงนั้นเลยเนี่ยลูก
พี่ยัดเดี๋ยวผมไปที่พักก่อนนะ
ได้เจอกัน
ในส่วนเรื่องเด็กอ่ะเดี๋ยวจัดการไปให้
อ๋อ
มีมาครับพี่ยอดติดลูกเลี้ยงลูก ลูกยินดีด้วยแหม โอเคขอบคุณมากลูกเดี๋ยวพี่ติ๊กแล้วก็ส่งไป
ครับผม
ตามสบาย
ตามสบายพี่ชายตามสบายครับ
ขอบคุณมาก
คิดซะว่าเป็นร้านตัวเอง
จริงปะเนี่ย กูก็ตีนวางบนโต๊ะเลยนะ อันนี้มีหูย
ใช่อันนี้เป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มพอ
น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
ใช่เอาไปกินตอนรอทานเล่น
ใช่ออเดิร์ฟครับเป็นออเดิร์ฟไปครับ
โอ้ยทำดีที่นี่
กดแล้วใส่แก้วด้วย
ก็ลองให้ตัวอย่างว่าแบบนี้เป็นแบบผิดวิธี
ใช่ถูกต้องครับ
มีจานให้
ใช่
มีที่รีบให้
เราต้องตักให้ถูก
น้ำจิ้มเปรี้ยวว่ะ
จะเอามือจิ้มเลยเหรอ
เอาไม่รู้เปรี้ยวปกติอยู่บ้านก็จิ้มแบบนี้
เราตักได้อันนี้เป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวครับซีฟู้ดอันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็อันนี้กวางตุ้ง
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมสุดยอดสุดยอด
อร่อยกว่าชาบูอีกอ่ะ อันนี้จะขายดี
เดี๋ยวลองกินชาบูก่อนอาจจะอร่อยกว่าอันนี้ โอเคครับผมเพื่อนๆผมก็ได้ทานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยมาถามรีวิวกันดีกว่าเป็นไงบ้างครับผมรสชาติ
หมดไปแล้วหมดแล้วกินอิ่มแล้วเรียบร้อย ต้องบอกเลยที่นี่แม่งขึ้นชื่อเลยนะขอตรงเนี้ยขอชมอย่างแรกเลย
อะไร
น้ำแข็งที่นี่เย็น
แล้วเย็นทุกก้อนด้วย
บางก้อน
บางก้อนเย็นบางก้อนไม่เย็น
ก้อนนึงมาแบบละลายเป็นน้ำมาเลย เนี่ยขยะมาตีกันนะเนี่ยเดี๋ยวฟังนะ
โอ้โหเจ็บนิ้วไหมน่ะเจ็บนิ้วไหมน่ะเป็นไงบ้างพี่ป้อง
รีวิวตามความเป็นจริงนะครับผมสำหรับผมเป็นนักชิมชาบูที่นี่จะมีความแบบว่าเค็มหวานแล้วก็จะไม่เลี่ยนมากแต่มันที่เนี่ยรวมๆเนี่ยไม่อร่อย ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เอากล้องไปด้วย
ทำไมอ่ะไม่อร่อยเอากูเล่นเดี๋ยวลองชิมอันนี้เนื้อออสนะครับดูได้มันอย่างนี้เลยได้มันอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะลองจิ้มดูอันนี้น้ำจิ้มสุกี้นะ
เป็นไงครับเป็นไง
อร่อย มันร้อน จริงๆกูกินได้นะมันร้อน ครับก็ดีถ้าใครว่างก็มากันถ้าอยากนอนโรงพยาบาล ไม่มีอะไรทำมาได้แต่ว่าน้องผมนี่เป็นนักกินเหมือนผมแหละของจื้อว่าไงครับ
จื้อกินไปคำแรกพูดไปเลย3 คำ
อร่อยมาก
เหม็นยังเหี้ยเหม็นยังเหี้ย
ก็ยังไงก็อุดหนุนกันด้วยนะครับอาหารอร่อยดีนะครับน้ำจิ้มใช้ได้นะครับราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับก็มาอุดหนุนกันได้เยอะนะครับผมสำหรับสุกี้ตีน้อยนะครับ
เดี๋ยว ตีน้อยอยู่ในเมือง
อยู่ในเมือง
อันนี้บ้านฉางอันนี้บ้านฉาง
ผมไปเดียวชื่อร้านอันนี้ปะสุกี้ลงท่อปะกินมัน กินมันได้
พวกมึงทั้งหมดออกจากร้านไป
ขับมา300 กว่าโลเพื่อทับผมเลย บอกแค่นี้พอเลย
นั่งคิดมาเลยอ่ะ2 ชั่วโมงกว่าคิดมาเลย
โอ้มีเวลาคิดเยอะด้วยโอเคก็ได้แหละก็อิ่มอร่อยกันไปตามแบบว่า
อิ่มอยู่อิ่มกับไม่อร่อยอันหลังเราเก็บไว้ อันหลัง
กลัวกูไปเปิดร้านนวดดีกว่าน่าจะรุ่งกว่านี้
เปิดร้านนวดมีนวดแล้วขาคงขาขาดมีแน่
มีมาปกติพวกนี้แหละอามกันเล่นก็อร่อยจริงๆนั่นแหละก็มาอุดหนุนกันได้ถ้าไม่อร่อยก็บอกได้เดี๋ยวจะเทนี่ให้ไม่บอกตั้งแต่ทีแรก
โอ้โห อันนี้
คือมันขาดอย่างเดียวร้านเนี้ย คือเรื่องความเค็มแล้วก็พวกเผ็ดพอน้ำซุปหม่าล่าเผ็ดได้แล้ว น้ำซุปดำเนี่ยหวานได้แล้วขาดอย่างเดียวเลย
ขาดอะไร
ไม่อร่อย
เฮ้ยกูว่าคัดเธอว่ะก่อนจะโดนเป็นมากกว่านี้
ครับปวดท้อง โอ้ยเอาดิวถามแล้วยังดิ
ถามแล้วว่า
น้ำดำหรือน้ำคำวะ
โอ้ยคิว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 
ไม่เป็นไร
โอ้ เวอร์โพดเวอร์โพด
เออสิพี่ อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยผมไม่อร่อยจริงนะไม่เคยโกหกใครเลยยี่
โ
โอ้ยเป็นอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเป็นโอ้ยแสดงกันใหญ่เลยแสดงโอ้ยนักแสดงกันใหญ่เลย
แต่ยังเอาต้องยอมนะ
ทำไมอ่ะ
เหม็นสาบหมามากเลย
รู้ไหมชอบอะไรที่สุดร้านดิว
ชอบอะไรครับ
ขนมหน้าร้านโอ้โหมันผ่านกันแบบเรียบมากเลยใช่
ไปชมอบตไม่ได้มีส่วนด้วยเลยเนี่ยโอเคขอบคุณมาก
โอเค
ไว้เจอกันครับทุกคน
เจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ให้รุ่งเรือง
หมานมันหมานร้านพี่ดิวดีนะกินแล้วมีสมาธิ
ทำไมอ่ะ
มันฝึกให้เราเป็นคนใจเย็น
ใช่
รอนาน
โอ้
มาแต่เที่ยง
จริง
อาจจะเป็นเพราะคนเยอะหรือเปล่า
พวกกูไม่ได้เรื่องเองอ่ะ พนักงานช้า รอหน่อยรอ
เร็ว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 หน่อยเร็วหน่อย
นะ
โอเคขอบคุณมากทุกคนบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนครับ
ทุกคนด้วยครับสุกี้ลงท่อ
ลงมา
ไปถ่ายรูปกัน
กินเสร็จแล้วครับพี่ยัด
คนละเรื่องกับตอนมาเลย
ทำไมอ่ะ
คือตอนนี้แบบว่าอิ่มมาก
แสดงว่า
อิ่มจนกูเด็กจะนอนตรงนี้เลย
แต่อร่อยไหมรสชาติ
โอ้ยอร่อยอร่อยจริงจริงอร่อยจริง
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ยัดด้วยพี่ยัดมาอุดหนุน
โอ้ย
ใช่
ครับยินดี
อุดหนุนอย่างเดียวไม่พอ
ทิปอีก 1,500 อุ้ยจริงป่ะอุ้ยขอบคุณครับ
โอ้ได้ครับเรื่องเล็กน้อยเรื่องเล็กน้อยสำหรับที่นี่ ครับนี่ครับอันนี้บินที่เอากลับได้ใช่ไหม
เอากลับได้ครับ
จะได้ไปเบิกเมีย
อ๋อลืมไปมาเที่ยวระยองได้ตังค์เท่าไหร่
โอ้ยเมียให้มา 6,000
โอ้ยได้เยอะอยู่
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวตอนเย็นก็จ่ายค่าเด็กเนี่ยนะ 3,000 ป่ะที่บอกว่าดิววันนี้เอาเอ็นแรงมาเลยเอ็นแรง VIP
หมูนิธิเด็ก ยากไรเรามาทานแล้วเราก็มาเที่ยวทำบุญด้วย
ใช่ใช่เป็นคนดีเป็นคนดีเยี่ยม
แต่ว่าเมียสั่งขากลับอ่ะสั่งปลาหมึก10 โลกุ้ง10 โลนะ
จะให้ตังค์มา 6,000 ต้องหาแถวนี้แล้วเหรอพี่ขอบคุณนะครับพี่ยักษ์ขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วยสอดพี่กล้องก็มีด้วยคนเห็นก็เยอะวางไว้ตู้ทิปอีกกูจะปฏิเสธก็กระไรอยู่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ทอนยังไงครับ เวลาแบบให้เกินทอนยังไงแบบ ทอนได้ไหม
พี่ยักษ์เดี๋ยวพี่ยักษ์ถ่ายรูปหน้าร้านด้วย
ได้เลยครับ
เดี๋ยวจะเอารูปพี่ยักษ์เนี่ยโปรโมทเยอะๆเลย
โอ้โห เจ้าหนี้ที่ระยองกูมีไหมเนี่ย
โอเคไปขอบคุณพี่ยัตมากครับผมวันนี้พี่ยัตน่ารักจริงๆเอานะครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับผมวันนี้ก็จะประมาณนี้อาจจะข้ามไปเยอะหน่อยไม่ค่อยได้แบบว่าถ่ายเยอะเพราะว่าดิวโมเดลรันคิวอยู่หน้าร้านเนี่ยแหละครับผมก็ไม่ได้แบบดำเนินเรื่องไม่ได้ดำเนินอะไรเลยก็ขอโทษขออภัยขอประทาน thank you ด้วยนะครับนี่แหละครับผมวันนี้คนเยอะมากขอบคุณคนบ้านฉางขอบคุณคนระยองนะครับผมที่มาอุดหนุนกันบางคนก็มาจากสัตหีบเลยนะสุดยอดน่ารักกันจริงๆครับผมการเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมากก็ถ้าใครนะครับผมสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลยมีอีกสาขาหนึ่งด้วยอยู่ที่ปทุมธานีคลองสามธัญญะอันนั้นก็ไปได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะบอกทุกคนว่าขอฝากเนื้อฝากตัวกับคนที่นี่ด้วยนะครับผมอาจจะได้เป็นคนระยองแหละ ขอบคุณมากทุกคนนะครับผมที่มาอุดหนุนกันก็เสาร์อาทิตย์นะครับผมใครที่มาก็จะอาจจะได้เจอดิวเพราะว่าดิวจะอยู่ที่นี่แหละเสาร์อาทิตย์แล้วก็ส่วนวันธรรมดาก็จะถ่ายคลิปohanaนะครับผมนี่ น้องๆที่ร้านน่ารักกันมากโอเคครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ DO STOLUN ด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยครับผมลงหม้อสุกี้ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคนบ้านฉางคนระยองและบริเวณใกล้เคียงด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายไว้เจอกันขอบคุณมากครับ ลงหม้อสุกี้บ้านฉางสู้ โอเคนะครับผมวันต่อมานี่เจอพี่บีนมาแล้ว
เดี๋ยวเราไปกิน จินดากันดีกว่ากำลังหิวพอดีเลยพี่กำลังหิวเดี๋ยวไปกินจินดากัน
ไม่ มากินนี่เถอะนะขอร้องล่ะไหว้ล่ะ
ยังไม่เมื่อวานจะมาแดกยังไม่ได้แดกเลยเฮีย
ไหว้ล่ะมากินเถอะ
อันนี้มีของมาให้ยินดีด้วยกับร้านใหม่
ขอบคุณครับพี่มี
เป็นของมงคลเอาไว้ตั้งที่ร้าน
ได้
เป็นยาบ้าประมาณ1,000 เม็ด
อุ้ยต้องการเลยตอนนี้คือแบบว่าดูเพลียมากเลย
แกะด้วยเลย
ได้
แกะเลยแกะเลย
โอ้ ม้าอย่างที่พี่มินว่าไว้เลย
เป็นม้าจริง
ม้าเลย
เอาไว้ตั้งที่ร้านเฮงเฮงเฮง
ขอบคุณครับ
เราทำธุรกิจต้องเฮงเฮง
ถูกต้องถูกต้อง